มันจะวาร์ปได้เนี่ย โปโง่แตก เอายิง เอาหัวสามมันยิงยังไงวะเนี่ย โอ้ มันสวยมากเลย มันจะไปหาเพื่อนมันแล้ว เอาเขาเด้งออก พุ่ม ไม่แตก ดูนะ โอ้โห หัวทุกเม็ด โปร2020 ดีนะมันไม่รอยิง ที่หนึ่งแน่นอน โอ้โปรยังตุ๊ดว่ะ ตุ๊ดเกิน โปรกากโปรเก็บแรงอยู่แรงโก สาว โอ้ กำลังเปิดโหมด เปิดโปร เปิดโปร เปิดเป็นไหมครับ เฮ้ย วาร์ปไม่นี่แล้ว วาร์ปเข้าวงก็มีว่ะ <laughs> เอาเรื่องนะ มันรู้หมดตรงไหนมีตัว ดูนะ โปรตุ๊ดชิบหายเลย ไม่วาร์ปไปยิงมันให้มันจบ โอ้โห คนมายิงมั่วเลย เปิดโปรอยู่นะเนี่ย นั่นไง มันไม่วาร์ป มันไม่วาร์ป มันจะวาร์ปเห็นไหม มันจะวาร์ป มันจะวาร์ปได้เนี่ย โปโง่แตก เอายิง เอาหัวสาม มันยิงยังไงวะเนี่ย <laughs> ผมเห็นมันอยู่ที่เดิม <laughs> กวนตีนว่ะ เอามัน เอา มันยังไม่ไปไหนนะ มันยิงใส่ไอวอล โอ้โห แบบนี้ก็โกง มันจะไปไหนต่อ วาร์ปเข้าวงหรือเปล่า โป้แม่งยังมีเนาะทุกวันนี้ วิชาหายตัว ไม่บอกนะโปรแตก เอา โอ้โห ยิงดินก็ตาย มึงจะโกงไปไหน โกงเกิน ยิงดินก็ตาย <laughs> 16 คิวอ่ะ เอาเรื่องแบกสาวมาฝากแบนสาวด้วยนะ ส่งให้ GM แม่งเลย เฮียได้2คิวเอง โดนโปรยิง